โควิดระลอก3เนี่ยนะคะมาแรงมาเร็วเหลือเกินแล้วก็ส่งผลกระทบที่ค่อนข้างรุนแรงกว่า 2 รอบแรกนะคะ สิ่งหนึ่งที่จับตามองกันคือเรื่องของบริการฟู้ดเดลิเวอรี่ที่คาดว่าน่าจะเติบโตได้ถึง 40% นะคะในช่วงนี้นะคะคุณโสภณ นวรัตนาพงศ์นะคะจะพาไปพูดคุยกับคุณสีหนาท ล่ำซำกรรมการผู้จัดการบริษัท Purple Venture จำกัดนะคะผู้บริหารแพลตฟอร์มนะคะฟู้ดเดลิเวอรี่สัญชาติไทยที่ชื่อว่าโรบินฮูดในเครือ SCB จะไปดูในภาพรวมว่าเป็นอย่างไรรวมไปถึงมาตรการในการช่วยเหลือบรรดาผู้ประกอบการต่างๆติดตามได้เลยค่ะ
ในช่วงที่โควิด-19 ระบาดอย่างหนักแบบนี้หนึ่งธุรกิจที่เติบโตอย่างมากจริงๆก็คือธุรกิจ Food Delivery หรือว่าส่งอาหารนะครับมีหลายแพลตฟอร์มหลายเจ้ามากที่ให้บริการอยู่ตอนนี้แต่ละเจ้าก็อาจจะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไปวันนี้ผมพูดคุยกับผู้บริหารของ1แพลตฟอร์มที่ให้บริการโดยที่ไม่ได้คิดค่า GP หรือค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นเจ้าเดียวในตลาดเติบโตแค่ไหนการที่ไม่คิดค่า GP จะมีส่วนทำให้เจ้าอื่นๆต้องหันมาลดค่า GP หรือเปล่าเพราะทางการโดยกรมการค้าภายในก็จับตาเรื่องนี้อยู่นะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้บริหารของโรบินฮูดพร้อมๆกันครับ คุณบิ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ผมอยู่กับคุณเสนาถล่ำซำนะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท Purple Ventures จำกัดผู้ให้บริการ Robinhood นะครับคุณบิ๊กถามถึงตอนนี้ Food Delivery ในช่วงโควิด -19 คนใช้บริการกันเยอะมากของ Robinhood ตอนนี้ปริมาณธุรกรรมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับขอเล่าอย่างนี้นะฮะว่าภาพจริงๆภาพรวมของ Food Delivery ในเมืองไทยตอนนี้ต้องเข้าใจว่าตอนนี้เราเข้า wave 3ฉะนั้น wave 3ตอนนี้ ทุกอย่างทุกคนนะฮะตอนนี้ work from home กันหมด
ครับ
ฉะนั้นในภาพของเราเองนะใน Robinhood Food Delivery เนี่ยเรามองว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมายอดในการสั่งซื้อของเราเนี่ยเราเพิ่มขึ้น
อืม
40% นะฮะตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาช่วงที่เราเริ่มล็อกดาวน์กันจริงๆ
ครับ
ฉะนั้นนะฮะมุมนี้เราจะเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับผมครับ
ประมาณ 40%
40% ที่เพิ่มขึ้นตอนนี้
อันนี้เป็นทั้งอุตสาหกรรมไหมครับคุณบิ๊กเท่าที่มีข้อมูล
นะฮะ ครับตอนนี้เท่าที่เราเคยคุยกับหลายๆแพลตฟอร์มก็ตามนะครับที่เรามีการคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็มีการเพิ่มขึ้นแต่บางแพลตฟอร์มก็ลักษณะคือเพิ่มขึ้นนะลักษณะอาจจะเพิ่มขึ้นมากหรือเพิ่มขึ้นน้อย
อืม อ่า
นะครับต้องเรียนพี่ถึงก่อนว่ามุมนึงเนี่ยคือวันนี้ ผมคิดว่าร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขา suffer มาตั้งแต่รอบแรกแล้ว
อืม ใช่ใช่
เขาคิดว่ารอบ3เนี่ยเขาจะฟื้นขึ้นกลับมาเหมือนเดิมปรากฏว่าไม่เหมือนเดิมเขาต้องล็อกดาวน์อีกรอบนึงฉะนั้นเนี่ยมุมที่ร้านอาหารส่วนใหญ่พูดนะครับก็คือว่าเขาอยากที่จะทำให้ตัว
อืม อืม ครับ
GP มันต่ำลง
อืม
อยากมองลักษณะอย่างนั้น
ครับ
ซึ่งก็อยากเรียนพี่เจียว่าของเราเนี่ย ของโรบินฮูดเนี่ยเราไม่ได้คิด GP เลย
อืมอืม
แม้สักบาทเดียวฉะนั้นเนี่ย1
ครับ
บาทหรือ0 บาทเนี่ยเราไม่มีการเข้าไอ้ตัวแพลตฟอร์มหรือเข้าโรบินฮูดเลย
อืม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยเพื่อจริงๆก็คือเราเน้นคือช่วยร้านอาหารเล็กๆคนตัวเล็กๆหรือไรเดอร์เองก็ตามนะครับพี่เจียว
ครับ อืม
ในการที่เขาจะเข้ามาสุดอยู่ในสังคมวันนี้ที่เกิดปัญหาวันนี้กับภาวะโควิดนะครับผม
อืม ครับครับอย่างเรื่อง
ครับ
GP เนี่ยเป็นจุดเด่นของโรบินฮูดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่คิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อสักครู่คุณบิ๊กพูดถึงไรเดอร์ทราบว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเพิ่มค่าแรงให้เขา 50%ด้วยซ้ำไปตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงนั้นอยู่ใช่ไหมครับคุณบิ๊ก
ใช่ครับพี่เพราะว่ามุมหนึ่งเนี่ยที่จะเรียนที่ว่าเนี่ยที่เราจะต้องเพิ่มในช่วงที่มีโควิดล็อกดาวน์เนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าไรเดอร์เนี่ยเป็นเหมือนกับ touch point คนตัวเล็กหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการส่งอาหารให้
อืม ครับ
ฉะนั้นคิดว่าทุกๆคนนะฮะในประเทศตอนนี้ถูกล็อกดาวน์หมดฉะนั้นเขาต้องใช้
อืม
delivery service เยอะ
ครับ
เราก็เลยเพิ่มค่าแรงอีก 50% นะฮะ
อืมอืม
ให้กับไรเดอร์เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจนะครับในการต่อยอดตัวเขาเองเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนหรือสังคมตัวนี้ครับ
ครับ อืม
ในการนำความสุขนะฮะไปให้กับคนที่รอสั่งอาหารที่บ้าน
อ่าอ่า
นี่ฮะมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นมาครับ
ครับ GP ก็ไม่คิดไรเดอร์ก็เพิ่มค่าแรงให้เขา50%โรบินฮูดจะอยู่ยังไงครับคุณบิ๊ก
ครับ ครับต้องเรียนก่อนนะครับว่าวันนี้เราก็ค่อนข้างที่จะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเข้ามาเป็นเราพูดตรงๆว่าเราเป็นแพลตฟอร์มทางเลือกแล้วกันนะครับแพลตฟอร์มทางเลือกเนี่ยเราอาจจะมีเจ้าเล็กเจ้าใหญ่เนี่ยในอุตสาหกรรมเนี่ยตรงนี้เยอะมาก
อ่า ครับ อืม
เราเป็นเจ้าหนึ่งที่เราอยากจะช่วยร้านอาหารเล็กๆซึ่งวันนี้จะเรียนพี่ถือว่าอย่างวันนี้เรามีลูกค้านะครับ
อืม
900,000 กว่ารายเรียบร้อยแล้ว
ครับ อืม
นะครับมีร้านค้าอยู่ในระบบเราประมาณ
อืม
85,000 นะครับแล้วก็มีไรเดอร์ประมาณ 13,000 ฉะนั้นน่ะมองมุมเนี่ยเราเลยคิดว่าด้วยตัวเลขตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเองร้านค้าเองที่มาจอยโดยไม่มี
อืม
GP แล้วเราสามารถเอาเงินเข้าให้ร้านค้าได้ภายใน1ชั่วโมง
อืม
เราคิดว่าด้วย Ecosystem Platform เนี่ยมันจะค่อยๆหล่อเลี้ยงฮะ
อืม
ทั้ง3ส่วนนี้ฮะให้ค่าสมดุลและมีความยุติธรรมกัน
อืมอืม
อันนี้ที่เราคิดนะครับเพราะเรามองว่าจุดสำคัญตรงนี้คือไม่มีใครเอาเปรียบใคร
อืม
แพลตฟอร์มไม่ได้เอาเปรียบร้านค้าร้านค้าไม่ได้เอาเปรียบไรเดอร์ไรเดอร์ไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าลูกค้าไม่ได้เอาเปรียบร้านค้าฉะนั้นเนี่ยอย่างที่จะเรียนพี่ว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นร้านค้ามาจอยเข้าโรบินฮูดเนี่ย
อืม
ในมุมลูกค้าเองเนี่ยที่ได้เนี่ยคือเขายังคงได้ปริมาณอาหารเหมือนเดิม
อืมอืม
คุณภาพเหมือนเดิมด้วยราคาที่เท่าเดิมกับที่เขาเดินเข้าไปกินที่ร้านอาหารด้วย
ครับ
ในขณะที่ร้านอาหารก็ไม่ได้มี GP
อืม
ฉะนั้นความสามารถของเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะ save ต้นทุน
อืม
และจัดการต้นทุนของเขาได้อันนี้ฮะเราเลยเรียกลักษณะไอ้ตัว
ครับ
การทำธุรกิจอย่างนี้ฮะหรือการเป็นแพลตฟอร์มอย่างนี้ว่ามันจะทำให้มันหล่อเลี้ยง ecosystem ของเขาเองได้ด้วยทั้ง3ส่วน4 ส่วนนี้ครับผมครับ
อืม ครับ ครับ ถามถึงภาพใหญ่ครับคุณบิ๊กครับว่าตอนนี้แนวโน้มธุรกิจเนี่ยโอเคเมื่อกี้บอกมาแล้วว่าของ Robinhood เนี่ยเราโตประมาณสัก 40% มองทั้งปีซึ่งเรายังไม่มีใครรู้เลยว่าโควิด
ครับ
-19 จะจบลงยังไงซึ่งแนวโน้มมันก็คงจะยังยืดเยื้ออยู่กับเราไปอีกสักระยะหนึ่งประเมินทั้งปีของธุรกิจ Food Delivery ยังไงบ้างครับคุณบิ๊ก
ครับถ้ามองภาพรวมในมุมมองมุมของเรานะฮะของ Robinhood เนี่ยเรามองว่ายังมี room ในการโตอีกเยอะมาก
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ในมุมหนึ่งเราก็คิดอีกมุมหนึ่งว่าตอนนี้ หลายๆมุมที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ได้คิด GP ถูกต้อง
อืม
แต่ก็จะมีบางร้านอาหารหรือบางร้านค้านะครับที่เรามองว่าเขาเนี่ยอาจจะพูดง่ายๆคือเขาอาจจะต้องไปคุยกับหลายๆแพลตฟอร์มที่มีการคิด
อืม
GP
ครับ
เพื่อให้ลดราคาลงหรือไม่ข้อ2คืออะไรไหมเขาอาจจะต้องหา
อืม
mechanic หรือรูปแบบในการทำพวก digital marketing ใหม่ๆนะฮะอาจจะเปิดโซเชียลมีเดียของเขาเอง
อืม อืม
ในการที่จะขายตรงเอง
อืม
นะครับอันนี้เรามองธุรกิจไอ้ delivery เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นส่วนหนึ่งของร้านอาหารในประเทศไทยแล้วครับ
อืมคือต้องมา
ครับจะเรียนพี่เจียว่าผมจะเรียนว่าปกติเนี่ยคนเราเนี่ยฮะปกติร้านอาหารจะมีเขาเรียกมียอดนะฮะในการกินอาหารเนี่ยแบ่งออกปกตินะครับ 90% จะเดินมากินที่ร้าน
อ่าครับ
อีก 10% จะเป็นการสั่งอาหารออนไลน์
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเกือบ 100% เดินเข้าไปกินที่ร้านไม่ได้ละ
อืมใช่ใช่
ฉะนั้นเกือบ 100% จะต้องกินที่ออนไลน์ถูกต้องไหมสั่งอาหารออนไลน์ฉะนั้นมุมหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าร้านอาหารปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่ก็เจอปัญหาคือไม่สามารถที่จะทำให้ยอดในการสั่งซื้อออนไลน์ที่เป็น Delivery นะฮะได้เทียบเท่ากับรายได้ปัจจุบันที่เขามีการเปิดหน้าร้านให้เดินเข้ามากิน
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยในมุมของร้านอาหารนะเขาต้องหาช่องทางเยอะๆ
ครับ
เพิ่มขึ้น
ครับ
ในการ Delivery เนี่ยครับเป็นมุมหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ครับผม
ไปแตะกลับไปแตะเรื่อง GP นิดนึงครับเมื่อกี้คุณบิ๊กบอกว่าร้านอาหารจะต้องพยายามคุยกับแพลตฟอร์มที่เขาเรียกเก็บค่า
ครับ
GP เห็นข่าววันก่อนกรมการค้าภายในก็พยายามจะเรียก Food Delivery ที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆเข้าไปคุยเรื่องนี้เหมือนกันคุณบิ๊กมองประเด็นนี้ยังไงว่ามีความเป็นไปได้ไหมถึงแม้เราจะไม่ได้เก็บ GP เนาะมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะเห็นค่า GP ของแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเขาลดลงมาจากปัจจุบันบ้างมองประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
อย่างที่พี่ทราบนะครับว่าเราก็ไม่ได้คิด GP เพราะเราตั้งต้นจาก
อืม
positioning เราเป็นอย่างนั้นอยู่ว่าเราอยากช่วยคนตัวเล็ก
ครับ อืม
ในมองมุมของเราเองนะครับ อันนี้ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่า พี่ๆแพลตฟอร์มคนอื่นเขาเนี่ยเขาจะมองเรื่องพวกนี้มองมุมยังไงบ้าง
อืม
แต่คิดว่าหลายๆคนหลายๆภาคส่วนนะครับพยายามที่จะช่วยเหลือ
ครับ
ในมุมของการหา solution
อืม
รูปแบบการขายออนไลน์แบบอื่นด้วยเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นในมุมนี้อาจจะตอบไม่ได้นะครับว่ากรมการค้าภายในหรือภาครัฐเองจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหน
อืม ครับ
นะครับผม
ครับแต่อย่างน้อยการที่มีโรบินฮูดเป็นคนทำแพลตฟอร์มเดียวกันประเภทเดียวกันเหมือนกันแต่ไม่เก็บค่า GP มันน่าจะเป็นเหมือนกลไกที่เข้าไป ทำให้กลไกตลาดมันสามารถ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดูจะเป็นธรรมมากขึ้นกว่าเดิมเราเป็นตัวกลไกตรงนั้นอยู่ผมมองอย่างนั้นถูกไหมครับ
เรา คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนก่อนว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่คิดเลยเราก็คิดว่าเราจะเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกัน
อืม
หนึ่งในปัจจัยอาจจะมีอีก20ปัจจัย ที่จะทำให้ร้านอาหาร survive ได้ใน moment นี้
อืมครับ
นะครับเราเป็นปัจจัยแค่ปัจจัยเดียวนะครับในการที่เขาว่าบอกว่าเนี่ยลองดูซิว่าแพลตฟอร์มเนี่ย
อืม
ของคนไทย ช่วยเหลือร้านอาหารตัวเล็กๆของคนไทยเนี่ย
อืม
โดยที่ทำ GP เป็น0 บาทหรือว่า 0% เนี่ยมันสามารถจะช่วยประเทศไทยได้ยังไงบ้าง
อืม อ่า
ในมุมเราเราคิดว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ยังมีอีกหลายๆปัจจัยฮะในภาครัฐหรือใครๆก็ตามนะครับ
เข้าใจครับ ครับครับ
ในภาคธุรกิจเหมือนกันที่จะต้องเข้ามาช่วยกัน
อืม อ่ะงั้นผมถามในมุมของคนที่เป็นหนึ่งปัจจัยที่เราตั้งใจทำให้ร้านค้าเล็กๆเขาสามารถอยู่ได้ว่าตั้งแต่ปีที่แล้วที่โรบินฮูดเปิดมาจนถึงตอนนี้เมื่อกี้บอกตัวเลขแล้วว่าเราได้ฐานข้อมูลขนาดไหนเราได้ตัวลูกค้าขนาดไหนมองแนวโน้มธุรกิจของโรบินฮูดซึ่งจะเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้ทุกอย่างมันเป็นธรรมมากขึ้นต่อจากนี้ไปมองตัวเองยังไงบ้างครับวางตัวเองไว้ยังไงบ้าง
ครับผม คือเรายังคงมองตัวเองเหมือนเดิมนะครับที่เดียวคือมองตัวเองเหมือนเดิมว่าเราคงเป็นจุดเชื่อมแล้วกัน
อืม
นะครับจุดเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างร้านอาหารเล็กๆลูกค้าไรเดอร์ คือจริงๆเนี่ยภาพของเราเนี่ยเรามองจุดเราเองเนี่ยเราคือคนที่เข้ามาช่วยเหลือ
อืม
ข้อแรกก่อนนะครับเราเพื่อเข้ามาช่วยเหลือเพื่อให้ระบบหมุนเวียนนะฮะของธุรกิจร้านอาหารของธุรกิจไรเดอร์ของคนที่มีรายได้หรือรายได้ที่ไม่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยได้เต็มๆนะครับอันนี้ผมคิดว่าด้วยลักษณะอย่างเงี้ยเราอาจจะค่อยๆโตฮะ
อืม อืม
พี่เจ ค่อยๆโตค่อยๆรักษาฐานนะครับขณะเดียวกันมุมหนึ่งที่เรา concern มากอันนึงหรือว่าเราตั้งใจอันมุมหนึ่งคือไม่ใช่แค่เรื่องความเป็นธรรมหรือทำให้ทุกอย่างเกิดการตัว ecosystem อ่ะมันหล่อเลี้ยงได้ตัวเอง
ครับ
ด้วย GP Zero นะฮะศูนย์นะครับมุมหนึ่งคือเรายังคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วย
อืม อ่า
คือจริงๆเนี่ยต้องเรียนที่อย่างนี้ว่าณ moment เนี่ยที่มีการส่งให้ตัว delivery เนี่ย concern หนึ่งก็คือการส่งอาหาร
อืม
ที่บางครั้งเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นการแพร่กระจายเชื้ออะไรไหม
อ่าช่วงโควิดด้วยอืม
ฉะนั้นมุมหนึ่งอ่ะ ใช่ช่วงโควิดด้วยฉะนั้นเนี่ยมุมของแพลตฟอร์มอย่างเราเนี่ยโรบินฮูดเนี่ยเรามองว่าทุกๆครั้งที่มีการส่งอาหารจากไรเดอร์เราเองเนี่ยจะต้องผ่านกระบวนการ training อย่างดีต้องไปมีหน้ากากจะต้องมีการฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่มีการส่งอาหารฉะนั้นมุมหนึ่งนะฮะเพื่อรักษานะฮะ
อืม อืม
ecosystem เศรษฐกิจและมุมหนึ่งเพื่อรักษาและความปลอดภัยของสังคมให้มากขึ้น
อืม ครับ
อันนี้เราถือว่าเป็น long term นะครับแผนของเรา to be ในอนาคต
อืม ครับ
นะครับผม
พูดถึง long term ผมต่อยอดไป long term ตัว business plan ของ Robinhood เราจะเห็นการขยับของ Robinhood มากกว่าการเป็นแพลตฟอร์ม Food Delivery ไหมครับ ในเมื่อเรามีข้อมูลทั้งร้านค้ารายย่อยเป็นจำนวนมากแล้ว และมันน่าจะมากขึ้นอีกในอนาคต เรามีฐานลูกค้ารายย่อย เรามีฐานลูกค้าของไรเดอร์เราจะเห็นการแตกยอดธุรกิจของ Robinhood ไปในทางไหนอีกบ้างครับ
ครับแหมจริงๆคือเป็นคำถามที่ดีนะฮะ
<laughs>
คือเราเองเรามองอย่างนี้ว่ามันเนื่องจากเรามองเป็น last mile ละ
อืม
last mile เนี่ยหมายความว่ามันมี feed หรือมีอะไรความสามารถในการที่กระจายเข้าไปเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มที่จะคิดนะครับเหมือนกับแพลตฟอร์มเจ้าอื่นนะฮะ
อืม
ที่มีบอกว่าเฮ้ยมีการให้บริการแบบ food และอาจจะมี non-food ในอนาคต
อ่า
ฉะนั้นเราเริ่ม explore ไอเดียหรือว่ามี นำเสนอไอเดียอะไรต่างๆเนี่ยเรามาคิดดูซิว่าเราสามารถโรบินฮูดเราสามารถคนช่วยคนกลุ่มไหนได้อีกในสังคม
อืมอืม
ที่วันนี้เขาอาจจะไม่เป็นธรรมอยู่ที่วันนี้เขาอาจจะลำบากอยู่
ครับ
ไม่ใช่แค่ธุรกิจอาหารนะครับพี่
อืมอืม
อาจจะเป็นธุรกิจประเภทอื่นที่เป็นสายป่านแบบเขาอาจจะไม่ยาวมากนะฮะ
อืม
เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรที่อาจจะมี category อะไรที่เป็น non-food ขึ้นมาเพื่อช่วย SME รายเล็กๆเจ้าอื่นๆอีกที่มันอาจจะไม่ใช่
อ่า
food นะครับพี่
ครับ
นะครับอันนี้มีไอเดีย
อาจจะเป็นเรื่องของสินเชื่อเพราะแน่นอนเรามีแบงก์ไทยพาณิชย์เป็นแม่อยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อให้ได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมอาจน่าจะเป็นรูปแบบนั้นถูกไหมครับ
ใช่อันนั้นก็คือเป็นรูปแบบในการที่เราคิดว่าเราจะต่อยอดเพราะอย่างที่บอกว่าสายป่านไม่เยอะนะครับพอเขาสายป่านไม่เยอะเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้
อ่า อืม
lending เขาได้
อื มอืม
นะครับหรือให้ lending เขาได้กับเจ้าเพราะปกติต้องเรียนพี่อย่างนี้ว่าผมคิดว่า 50% ของ SME ที่เป็นร้านอาหารเจ้าเล็กๆเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะขอ lending กับธนาคารได้
ไม่มี statement ไม่มีรายรับรายจ่าย
เพราะเขาไม่มี state ไม่มีข้อมูลไม่มีรายรับรายจ่าย
อ่า
มุมนึงที่เขาไปเนี่ยเขาไปเป็นพวก กู้นอกระบบ
นอกระบบ อ่า
ซึ่งมันจะกลายเป็น social problem ต่อ
อ่าแต่โรบินฮูดมีทุกอย่างมีทุก
ที่ ฉะนั้นเนี่ยมุมนึงเนี่ย
transaction ของเขาเลยเราจะรู้เขาทำอะไรแค่ไหนอืม
ใช่ซึ่งเราเอง ครับใช่ครับพี่ซึ่งอันนี้เป็นมุมนึงที่เราสามารถจะ seed ได้เข้าไป
เราน่าจะได้เห็นบริการใหม่ๆของโรบินฮูดอยู่ประมาณไหนครับตามไทม์ไลน์ที่เรากำหนดไว้ของตัวเองธุรกิจของตัวเอง
ตอนนี้ที่เรามองอยู่นะครับก็ตอนนี้เราค่อยๆกำลังพัฒนานะแล้วก็ seed ไอเดียต่างๆเนี่ยคิดว่าประมาณปลายปี
ปลายปีนี้
อาจจะมีอะไรใช่ครับปลายปีนี้อาจจะมีอะไรใหม่ๆหรือสวิตหรือบริการอะไรใหม่ๆเนี่ยที่เข้าไปช่วยสังคมได้มากยิ่งขึ้นนะครับพี่ครับผมครับ
อ่า อ่า ได้ครับถ้าอย่างนั้นปลายปีเมื่อไหร่ที่โรบินฮูดขยายรายธุรกิจตัวเองรายการนี้ขออนุญาตเชิญคุณบิ๊กไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ เรามาคุยกันใหม่อีกทีหนึ่งนะโอเคครับวันนี้ขอบคุณคุณบิ๊กมากนะครับ
ยินดีมากเลยครับพี่ ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับครับ
ค่ะได้ฟังกันไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าแพลตฟอร์ม Robinhood น่าจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวนะคะ ที่ไม่มีการเรียกเก็บค่า GP นะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้คาดหวังกำไรจากตรงนี้นะคะ แต่ต้องการเป็นการช่วยเหลือโดยเฉพาะบรรดาผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยต่างๆ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางนะคะ เรารอดูว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ จะมีนโยบายทิศทางแบบนี้หรือไม่นะ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนกันด้วย มีวิดีโอดีๆ ให้ติดตามกันอีกเพียบเลย และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรายการแบบสดๆ ก็ไปกดติดตามกันที่ Facebook TNNLIVE นะครับ ช่องทางอื่นๆติดตามเพิ่มเติมกันได้แบบง่ายๆ แค่คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้เท่านั้นครับ